ครับ นุ่งกางเกงขาวด้วยกันทั้งคู่แต่สังเกตเห็นชัดนะครับบ๊อบบี้แบ็คเคิลนั้นสูงกว่า เจริญทองนั้นสาดแข้งซ้ายเสียงดังบึกทีเดียวขึ้นมาเอาลื่นนิดนึง
ผมนิยมชมชอบคนไทยฮะที่ไปเผยแพร่ศิลปะมวยไทยจากใจจริงอย่างคุณพ
สเกนนะครับ
สเกนนะฮะ
โอ้โหเสียงดังสนั่นนะครับ
ดังสนั่น แกใช้คำว่ามวยไทยเนี่ยคุณประพันธ์มีความเห็นยังไงนะฮะ
เข้า
ครับคือเราด้วยกายกายอย่างนี้การแต่งเนื้อแต่งตัวก็มวยไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วก็ต้องถือว่าเป็นมวยไทยเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝรั่งหรือญี่ปุ่นเขาก็ต้องยอมรับเราเลยว่าเป็นมวยไทยที่ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับ มวยไทยของเราและประเทศชาติของเรา
ถ้าเราคนไทยสามารถนำสินค้าส่งออกอย่างนี้ได้เช่นหนึ่งนักมวยนะสองโปรโมเตอร์ซึ่งสามารถจะออกไปได้นะครับแล้วก็ประการที่สำคัญก็คือกรรมการของเรานะถ้านำออกไปได้ผมคิดว่าสิ่งที่จะกลับคืนมาก็คือว่าเขามาเรียนรู้มวยไทยในประเทศไทยฉะนั้นการนำเข้านะฮะการท่องเที่ยวของเราก็คงจะจะดีอยู่แล้วก็คงจะดีมากยิ่งขึ้น ยกที่สองฮะล้มลงไปแล้วฮะ
รู้สึกว่าตรงมุมแดงนะครับจะให้น้ำกันเปียกไปนิดหนึ่งพื้นเวทีผ้าใบนั้นลื่นนะครับ
ครับ เจาะยางนะฮะเจาะยางนะครับครับแต่ยางยางยังเป็นยางเรเดียนอยู่นะฮะอย่างพระท่านรัฐมนตรีเฉลิมท่านกล่าวไว้ท่านถูกเจาะยางแต่บ๊อบบี้นี่เจาะยางเหมือนกันนะครับ
แต่เจาะยางครับ เจริญทองเดินเข้าหาต่อยโอ้โหหมัดซ้าย ตีเข่าอีกทีนึง จะไปแล้วครับ
แกจะติดสากลนะฮะไม่เคยโดนน็อกก็จะรู้จากนักมวยไทย
ไม่เคยโดนน็อกแล้วครับล้มไม่รอดเลยนะครับเจอ เข้าไปชุดนี้ พันโทอำนาจเข้าไปนับเลยนะครับ ลุกขึ้นมาได้ไหมอ้าวสู้ต่อ โดนเตะตัด
ครับ
นะขาเล็กขาแกเล็กไปนิดหนึ่งนะครับ โดนเตะตัดเข้าสองสามทีทำท่าอาการไม่ดีเติมเจริญทองศอกกลับ ตีเข่าอีกทีนึง ตีเข่า เอาแล้วครับกดอยู่แล้ว นี่หลุดมาได้มาหมายก้านคอ ตอนนี้เจริญทองก็คงโชว์ศิลปะมวยไทยเต็มที่ทีเดียว ลงศอกลงไปนะครับโอ้โหเจอศอกสั้นลูกนี้ ถอดใจเสียแล้ว
ครับ
เจอเข้าไปเต็มกรามทีเดียว
คงสู้ไปก็สู้เราไม่ได้นะฮะก็ยังต้องเรียนรู้กันอีกนานนะครับ
มาสั่นหน้ากับคุณสเกนนะครับโอ้โหไม่ไหวเจอยอดมวยอย่างเจริญทองนี่ก็มา ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ในยก
หมัดขวามีฮุกซ้ายเนี่ย
ยกที่สี่ครับยกที่สี่เราต้องติดตามดูครับ
ไอ้นักมวยเนี่ยมันต้องอยู่ที่โชควาสนาด้วยนะมันประกอบด้วยเหมือนการทำธุรกิจอะไรก็ตามที
ครับ ชื่อนี้มีส่วนหรือเปล่าครับคุณตรงใจชื่อครับ
ครับ เกี่ยวเลยนะ เกี่ยวไอ้ความซื่อสัตย์สุจริตไงคุณสุรพลเพราะหนึ่งผมไม่เล่นการพนันไงการเป็นโปรโมเตอร์แล้วเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับหัวหน้าคณะให้นักมวยเนี่ยเขาเคารพยกย่องเราเขาก็เชื่อฟังเราฉะนั้นแฟนมวยทั้งประเทศเนี่ยเขาก็เออเขาไม่กลัวหรอก
อืม โอ้แก ครับ ออก ออกซ้ายออกขวาได้กลมกลืนเหลือเกินเจริญทองในยุคนั้น
อืม ครับ อย่างนี้เนี่ยดูเอาแล้วซุปเปอร์เล็กโดนหนักแล้วนะ
ต้องเดินเร็วครับซุปเปอร์เล็กต้องเดินครับ
เดินเร็วไม่เป็นไรโดนแข้งซ้ายคุณจะ
อืม
ฝ่า มรสุมแข้งซ้ายเจริญทองดูสิปักหลักแล้วโอ้โหเห็นมาหลบหลบหมัดขวาอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้แล้วก็อาศัยแข้งซ้ายหลบโอ้โหดูโอ้โห
โอ้ โอ้โหหมัดเฉียว
เนี่ยเนี่ยมันผมผมพูดถึงเรื่องว่าดวงของนักมวยเนี่ยถ้าโดนก็เรียกว่าโอ้โหค้างบินนะ
เฉียวหน้าเฉียว
อย่างเนี้ยมันอยู่ที่วาสนาเนี่ยเอาจะโดนยกไหนเหมือนเชอรี่ยกห้ายังหลับเลยเจริญทองเนี่ยยกหนึ่งโดนก็หลับแล้วยกสองก็หลับแล้วแต่จะโดนไหมเนี่ย
ครับ
อ่ามาไล่กัน
มันอยู่ที่ว่าโดนหรือไม่โดนครับ
เอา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 อย่างนี้ยับฝาเอาออกไปดูกรรมการดูโอ้โห วันนี้ไอ้เจ้าบักแปดแสนเป็นยังไงหมัดรีโมทโอ้ยไม่โดนเป็นแข้งซ้ายรีโมทเข้าไปแล้วกดเข้าไปแล้วซ้ายโอ้โห โดนเยอะนะหนักนะแข้งซ้ายโอ้โหสองแรงปะทะโอ้โห
ครับ ซ้ายนี่ เตะเข้าไปนี่นะเต็มลำตัวทั้งนั้นเลย
โอ้โห รับเต็มเต็มรับเต็มเต็มเลยอืมนี่โอ้ย โอ้ยโหดเหมือนกันนะเนี่ยแข้งซ้ายเจริญทองไอ้เจ้าเป็ดเอาถอยจังหวะสองสองแรงบวกด้วยเอาโอ้โห อืมไม่เข้าอีกใช่ไหมเตะเตะเตะไม่เข้าเนี่ยดูโอ้โหดูพยายามสุดยอดจริงๆนักมวย
ยังไม่แกยังไม่ลดละความพยายามเหลือเกิ้นนะ
ไอ้โอ้โห โอ คุ้มค่าจริงๆ
ครับ ไอ้หมัดรีโมทครับ
ไอ้ นะเนี่ยดูสิเอาแข้งซ้ายหลอกไปมั่งแล้วเอาตามไปอีกตามไปเอาตามเข้าไปเอาอือหือ
ต้องดันสู้เลยนะครับเจริญทองครับ
โอ้โหดูอือหื
อืมต้องไล่เลยครับตอนนี้
อ
เดินมั่งเจริญทองเดินมั่งแล้วตรงนี้
โอ้ย ดูดูการเตะโอ้ยดูเตะดูเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโดนจมูกโดนปากนี่มันมีสิทธิ์
ครับเดินเลยครับเดินเลยครับเจริญทองเดินเลยครับ เป็นยังไงครับ ขึ้นยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับ
อ่าอย่างเงี้ยเอาละจะเหมือนเชอรี่หรือเปล่า อันอย่างเงี้ยดูนะ นะพวกนี้ชกกันหมดเชอรี่เจริญทองก็ดูเดือดนะ เอออย่าทำเป็นพวกนี้หมุนชกกันหมดนะฮะท่านผู้ชมที่เคารพครับฉะนั้นในยุคนั้นนะมันจะเป็นเงินเป็นทองไหลมาเทมาหมดเลยทั้งเวทีลุมพินีแล้วก็ทำให้ผมมีวันนี้ก็เพราะลูกๆหลานๆเราเหล่านี้นะตอนนี้เขาก็ไปเมืองนอกกันหมดนะเจริญทองก็เป็นครูมวยแล้ว
แต่ทุกคนที่ไปเป็นครูมวยส่วนมากนะผมสังเกตดูนะครับก็กลับมาก็มาหาคุณทรงชัยแทบทั้งนั้นเลย
นะ ครับ ฮะ ตอนนั้นผมดุฮะเด็กกลัวผมหมดทุกคนกลัวหมด
ครับดูนะ ครับ
หนึ่งเพราะผมไม่พูดเล่นสองผมต้องเป็นจริงจังดูการตัดผมกันแล้วกันนะมวยโอ้โหดูเสียงเฮ เฮไม่หยุดนะยกสุดท้ายแล้วกำลังท่านจะกำลังจะอดดูแล้วเห็นไหมฮะแต่ยังเฮไม่หยุดโอ้โหดู
อืม โอ้คุณใหม่เมืองคอนครับเนาะ
โอ้โหยังหนุ่มเลยนี่แข้งซ้ายแข้งซ้ายนี่นี่แข้งซ้ายรู้เรื่องแล้วรู้รู้เรื่องแล้วโอ้
อืมครับ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ย มันตื่นเต้นจริงๆแล้วของมวยหมัดก็โอ้จะหมดยกอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห
ผัดกันลุกผัดกันรับครับ
นี่ ดูสิเอาคุณใหม่คงรู้ว่าผมถอย
ปอดแกเหมือนเหมือนเหมือนมีสองปอดอย่างนั้นอะ
ดูภาพช้าเห็นไหมเราพากไปมันไม่มันไม่ได้คุณสุรพลนักมวยเขาต่อยมันแล้วเวลานี้ผมก็ไม่ไม่เหมาะนะฮะอยากจะได้คุณชาญชัยอยากจะให้คุณสมิงขาวมานั่งพากเนี่ยเป็นนักพากผมก็ไม่ใช่นักพากครับผมไม่คนจัดมวยฉะนั้นผมได้เท่านี้ก็กราบขออภัยแฟนจริงๆบางท่านที่ชอบผมรักผมก็กราบขออภัยจริงๆผมก็เอาตำราตำนานมาบรรยายอ่ะนะ
ยกที่สี่ครับ อือหือเตะเข้าเต็มแข้ง
ถ้าไม่พอใจก็กราบขออภัยด้วยโอ้โหตรงนี้ดูสิ มันเป็นอุดมการณ์จริงๆเอาเอาแข้งขวาไปเอาเจริญทองเป็นไงไม่ไหวแล้วมั้งยกสี่เนี่ยแผ่วแล้วนะแล้วไอ้พนมทวนเล็กเดินเข้าไปเจริญทองทำยังไงตอนนี้ทำยังไงเอาแข้งขวาเข้าไปอีกอะประกบนายตีตีได้ไหมเอาตีได้ไหมพนม เจริญทองจะหลบหลีกขุนเข่าทะเลข้างอย่างไอ้เจ้าพนมทวนเล็กยังไงแล้วจะหายใจได้ยังไงดูเนี่ยวิธีการโอ้โหคนมวยโอ้โหทั้งสนามเอาว่ายังไง ตีได้ชุดหนึ่งก็น็อกนะ
แก
คุณสุรพล
โอ้โหแกก็หลบหลีก
น็อกนะน็อกนะ
หลบหลีกโอ้โห
น็อกนะ อืม เป็นยังไงโอ้โห
โอ้โห หลบหลีกไม่หลบหลีกธรรมดาครับแข้งซ้ายหวดมาอยู่เรื่อยเล้ยนะครับ
โอ ยไม่หยุดอีกต่างหากเห็นไหมฮะความยิ่งใหญ่ท่านผู้ชมที่เคารพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคนเสียชีวิตไปแล้วอย่างคุณใหม่มังครกราบขอบคุณจริงๆเจริญทองเกียรติบ้านช่องไอ้เจ้าหำเอ้ยขุนเข่าทะเลข้างสร้างตำนานไว้ตรงนี้ขอขอบคุณเฮียกวง
อือหือ
นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทีท่านได้ทำคุณงามความดีกับศิลปะมวยไทยเกี่ยวกับประเทศไทยไปแล้วเทปมวลนี้เราเผยแพร่ไปทั่วโลกนะโอโอเคนะฮะโอเคนะโอ้โหเป็นยังไงเจริญทองถอยไป ไอ้เจ้าพนมทวนเล็ก โอ้ยเจ้าหำตอนนี้เจอก็มากอดผมกันหมดนะจมูกเพชรพนมทวนเล็กไปเจอกันที่ญี่ปุ่นทิ้งโอ้ยน่าส่งมากอดผมเจ้าเหนือธรณีมาอุ้มเลยไปเลี้ยงเลยโอ้มันรำลึกถึงอดีตกัน
ครับ
โอ้โห ตอนนั้นไปอเมริกาเหมือนกันไปเจอเจ้าโอโรโนไปเจอชาญเดชไปเจอศักดิ์มงคลที่สหรัฐอเมริกาก็ไปขุนศึกกันไปเจอโคบานก็เลี้ยงเราอีกอะลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกเหมือนกันนะผมเนี่ย อืมดูเป็นไงโอ้ยพนมทวนเล็กอย่างนี้โอ้ยหมดยกที่สี่
โอ้โหในยุคนั้นคุณทรงชัยครับผมแปลกใจอยู่อยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมนักมวยมันต่อยกันตั้งแต่ยกหนึ่งจนเหมือนยกที่ห้าเหมือนกันหมดเลย
อืม นี่ดูยกสุดท้ายแล้ว ไม่ได้แล้ววิ่งปีออกมานู่นเลยวิ่งออกมาจากมุมแดงนี่มาอยู่มุมน้ำเงินเลย
เพราะก็เพราะว่าแกเดินช้าเดินไม่ได้ครับถ้าเดินช้าแล้วจบเกมทันทีเลย
เออ ไม่ได้ โอ้ยอือหือดูพนมทวน ดูเดินโอ้โห ดูสิ
วิ่งชนเลยครับไม่ใช่เดินเลยครับวิ่งชนเลย
มัน มันคุ้มค่าจริงๆอะฮะสมัยนั้นดูกรรมการดิโอ้โหก็เหนื่อยไปด้วยกับเราทุกคู่ใครห้ามศึกวันทรงชัยกรรมการบอกเป็นเกียรติประวัติกับวงตระกูลและกับตัวท่านเองแล้วท่านก็เหนื่อยบอกว่าแหมห้ามลำบากตัดสินก็ลำบากนะก็กรรมการเป็นน้องๆพี่ๆไม่ว่าจะเป็นพันเอกเป็นนายพลไปแล้วก็ตามที นะฮะทหารทุกเหล่านะฮะที่เคยสัมผัสกับผมผมไม่เคยก้าวก่าย
โอ้โหคุณทรงชัยครับทั้งสี่ทิศของสนามมวยลุมพินีแน่นไปด้วย
โอ้โหความยิ่งใหญ่
แฟนหมัดมวยซึ่งมาดูชมศึกวันทรงชัยเลยนะ
งวดนี้อาจจะไม่ได้ปิดห้องตั๋วไม่ได้ปิดห้องตั๋วเพราะแต่ก็แน่นไปนะอาจจะแน่นยืนเอียงดูบ้างยืนดูได้ดูเต็มที่บ้างนะยอดไปเป็นยังไง
ไม่มีที่ว่างครับ
โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมที่เคารพเนี่ยผมไม่ใช่โฆษกนะเนี่ยพอมาพากจริงๆหลายๆคู่เขาเหนื่อยนะไอ้น้อง
<laughs> ครับ
ไอ้น้องไอ้น้องที่มิกเสียงอยู่หัวเราะผมใหญ่เลย โอ้ยผมกราบขอบพระคุณจริงๆท่านผู้ชมเราเป็นกันเอง
พอมาถึงนาทีแห่งนี้ครับอยากให้ท่านผู้ชมครับฟังดูนะครับว่ามวยอย่างนี้ให้ใครเป็นฝ่ายชนะครับ
ตัดสินแล้ว โอ้ย
ระหว่างมวยจังหวะฝีมือเจริญทองพบกับแม่มวยอย่างไอ้เจ้าหำ
นี่ ต้องชมเชยจริงๆโอ้โหก็มองพี่เลี้ยงเหมือนกันเนี่ยผมวิ่งยังไงก็ไล่ไม่จน <laughs> โอ้ยดูไอ้เจ้าเจริญทองเจ้าเป็ดเกิดใส่หัวใจลอยอีก
ทำท่ายกสามทำท่าจะหมดเลยนะคุณคุณทรงชัยครับ
อืม
เจ้าเจริญทอง
ต่อยกับสามารถแกไม่สู้เลยพอมาต่อยพนมทวนเล็กเป็นยังไงโอ้โหแล้วมาเดี๋ยวดูต่อยฉมวกเพชรต่อไปอีกเจริญทองโอ้โหความยิ่งใหญ่เจริญทองบอกถ้าเทปมดนี้
อืม
ออกนะผมขอซื้อร้อยร้อยร้อยมวนเลย
โอ้ ย น่าจะซื้อสักสองร้อยนะเจริญทองเพราะเป็นแม่มัน
เขาอะไรรู้ไหมไปขายลูกศิษย์ลูกหาเขาเป็นครูแล้วตอนนี้
ครับ อืม ครับโดนถีบครับโดนถีบเข้าไม่ติดแล้วนะครับ
ทั่วโลกเรียน นี่แหละฮะเห็นไหมเขาต้องไปเผยแพร่ให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาเอากลับบ้านคนละม้วนสองม้วนสิบม้วนไปขายของเราขายร้อยกว่าบาทนี่ไป <laughs> อ้าบ่นด้วยเจริญทองบอกว่าพอแล้วพอแล้วนะผมเหนื่อยอือนี่ดูสิใครจะเชื่อเจริญทอง สามารถต่อยได้อย่างนี้แล้วผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเจริญทองไม่มีใครคิดถึง นะเฮียกวงก็คิดไม่ถึงหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหนี่ดูสิ
ชูมือเลยนะครับ
โอ้ยิ้มแย้มไม่เหนื่อยเลย
มั่นใจว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายชนะคะแนน
พนมทวนเล็กก็ไม่เชื่อโอ้ยนี่นี่นี่ไปไหว้ผมเฮียเหลาฮะ
โอ้ยเงี้ยเราครับ
โอ้ยคุณแค้วโอ้โหเป็นไงจ่าเทพยังยืนอยู่เลยข้างหลังโอ้ยใครชนะคุณสุรพล เจริญทองพลิกล็อกฮะ
เจริญทองครับเจริญทอง
ที่ท่านกำลังชมนั้นได้บันทึก
เริ่มยกแรกนะครับ
คู่นี้นะครับเราบันทึกเทปตอน
มวย
ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทียกที่หนึ่งครับ
ซ้ายเจอซ้ายนะครับ สามารถก็เป็นมวยซ้ายครับในขณะที่เจริญทองกางเกงสี
แต่ถ้าหากเป็นคืนวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เทป เป็นสดๆถ่ายทอดสดจากเวทีสยามอ้อมน้อยครับ
ฟ้าอ่อนๆก็มวยซ้ายครับถีบหน้าแล้วครับ
ครับคุณปา
เก่งเล็กถีบหน้าเก่งใหญ่แล้วครับ
นะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ดู
จับตาดูให้ดีนะครับมวยฝีมือสุดยอดด้วยกันทั้งคู่ครับในชั่วโมงนั้น
ดูมวยบูล้างผลาญดุเดือดจากแรมโบ้กับพระรหัสเล็กมาแล้วนะครับแต่ขณะนี้คู่นี้
สามารถไม่ถอยเลยครับศักดิ์ศรีที่เป็นเก่งใหญ่
ซึ่งเป็นอัจฉริยะหรือเขาเรียกว่าในยุคปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าเป็นมวยคลาสสิกครับท่านผู้ชมครับจะมีศิลปะแม่ไม้มวยไทย
นี่เป็น นักมวยเป็นนักร้องเป็นนักแสดงครับ
ทุกรูปแบบที่จะออกอาวุธกันไปท่านอาจจะดูคู่นี้ไม่ใช่เป็นมวยที่ดุเดือดตื่นเต้นบูล้างผลาญนะครับแต่จะดูอีกรูปลักษณะหนึ่ง
หนึ่งสองครับ หมัดนะครับเจริญทองต้องระวังครับเพราะว่า ขึ้นมาเจอกับสามารถพยัคฆ์อรุณนั้นไม่ธรรมดาครับ
คงไม่ดู วิธีลุยแต่ดูลีลา
ถ้าไม่แน่จริงนั้น
การแก้ สื่อคงไม่ตั้งฉายาว่าเพชรฆาตหน้าหยก
เข้า ต่อสู้นะฮะ ก็ต้องคอยจับดูนะครับวิธีการเข้าทำของสามารถและวิธีการแก้ทางมวย
ดูนะครับ ต้องระวังตัวมากขึ้น
ซึ่งก็ถือว่า
แฟนมวยก็ตาไม่กระพริบครับสลับมวยคู่นี้
ปัจจุบัน หาชมได้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับในการจะแก้มวยอย่างนั้น
ครับเกือบลงเหมือนกันนะครับกับซ้ายลูกนี้แหละครับที่
สาดซ้ายยาวๆไปสองแข้งครับที่
นำชัยไปสู่แชมเปี้ยนโลกโดยน็อกเอาท์รูเป้พินเตอร์นะครับ
ปีกขวา เตะซ้ายแล้วมาสลับเตะขวาด้วยนะครับจะจับผลักออกครับดูครับ
ยอดมวยจากเม็กซิโกแล้วเราก็ได้เป็นแชมเปี้ยนโลกมาเกือบลงนะครับ
ความเป็นมวยยอดอัจฉริยะสุดยอดฝีมือครับ
เจริญทองนะฮะครับ ครับตอนนี้สามารถก็ต่อยซ้ายเข้าไปเจริญทองรู้สึกว่าจะกลัวหรือเปล่าฮะท่านผู้
อ่านใจคู่ต่อสู้เก่ง เดินไล่เข้าไปครับเตะขวาครับ จับได้มาไม่ยอมครับ
ครับรู้สึกจะเกรงศักดิ์ศรีของอดีตแชมเปี้ยนโลกหรือเปล่านะ
ดึงตัวหลบออกไปแล้วก็โอ้โห
ต่อยหมัดขวาครับ
ต่อยแรกแล้วขึ้นบนครับลงเลยครับเจริญทอง
หมัดขวาครับต่อยขวาครับคุณทรงชัยครับ
เจอฮุกขวาครับโอ้โห
กรรมการ ไปนับทันทีนะครับไม่มี
กรรมการนับแล้วครับ
ไม่มี
โอ้ยจะเกียรติยกสี่เตะขวาเตะลำตัวเจริญทองจะตัดล่างตัดไม่ลงอ่ะแม่มีความเก๋าเตะขวาลำตัวได้บางๆทีแล้วเจริญทอง เทิดเกียรติว่าไง ขยับเตะขวาตรงนี้ติดบัง เจริญทอง ขยับครับแม่ยิงกันใกล้ๆยิงกันจ้องๆอ่ะโอ้ยเทิดเกียรติเตะซ้ายไม่นี่สวย เจริญทองก็พยายามเตะขวาสกัดไว้นะครับเตะขวาโอ้ยลูกนี้จะชิงดำนี่เลิกเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเตะล้มทั้งยืนเลยครับลูกนี้นะถ้าเป็นยกห้าชิงดำนี่เลิกนะครับอือหือเทิดเกียรติเตะเป็นสักคู่สวยงามนะครับ แม่เข้าตาจริงๆนะครับเตะอือเหน็บเข่าขวาทีเทิดเกียรติเจริญทองไล่แขนไว้ล็อกคอแม่ลูกนี้หันหลังหันข้างเหมือนกันเจริญทองตีซ้ายทีเทิดเกียรติเจริญทองว่าไงปั้มล็อกเกี่ยวเก่งแขนเก่งขากันไว้อุ้ยกระตุกมาแทงขวาเจริญทองสวยเทิดเกียรติโต้ด้วยซ้าย อืมเจริญทองแทงซ้ายไปทีครับลูกนี้ เจริญโอ้เจริญทองไล่แขนเทิดเกียรติแทงขวาแล้วคาเจริญทองซ้ายและคาโดนศอกเทิดเกียรติอีกทียังไม่ถนัดนัก เจริญทองไล่แขนกดข้อไว้ครับดูดูดูเจริญทองแกมองที่ขาแล้วโอ้โหลูกนี้หายกันนะครับไอ้ลูกที่ ไอ้ลูกที่เตะล้มทั้งยืนนะครับกระตุกเหลี่ยมลูกนี้สวยงามเจริญทอง แม่ดีกรีนักชกปริญญาตรีจากราชภัฏจันทร์เกษมตีซ้ายอีกทีเจริญทองสมองมวยเหลี่ยมมวย เตะจับขาเกี่ยวเข็นเข็นเข็นลูกนี้เตะขวาแม่ไม่ถนัด อืมลูกนี้เจริญทองบิดเหลี่ยมสวยมาก เทิดเกียรติขยับเตะซ้ายโอ้ยเจริญทองแทงซ้าย สวยงามนะครับเจริญทองสังเกตดูแกออกอาวุธนี่ไม่ออกเยอะนะครับแต่ออกแล้วมันเข้าตาเข้าเข้า ชัดเจนเทิดเกียรติก็ยังไม่ยอมนะครับ ได้เปรียบเสียเปรียบมันคนละนิดละหน่อยนะครับดูการให้คะแนนของโอ้ยเทิดเกียรติเตะขวาไม่นี้สะทกสะท้านสะเทือนกระเด้งกระดอนเลยเจริญทอง อือหือเอาเจริญทองเตะซ้ายยังไม่เข้า เทิดเกียรติตามเข้าไปจี้เข้าไป แม่ตีนขวาแกเตะเร็วนะเทิดเกียรติขาเล็กๆเร็วๆแต่เตะแม่นโอ้ยเตะซ้ายทีเจริญทองโต้ซ้ายมา ปลายยกแล้วครับยกที่สี่คุณลองให้คะแนนดูนะครับ เทิดเกียรติแม่จะหักลูกนี้หักไม่ได้หักไม่ ไม่ถนัดนัก เจริญทองตั้งรับอยู่เทิดเกียรติเตะซ้าย ถีบยันไว้เจริญทองจะโต้โต้ไม่ได้แม่ชุดนี้เจ้าเล่ห์เหลือเกินเทิดเกียรติ โอ้ยเจริญทองตามไปเตะซ้ายลูกนี้สวย แม่หมดสี่ขึ้นห้าโอ้โหดูไม่ออกครับ
เมื่อยกสุดท้าย